พลตำรวจเอก กิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และคุณหญิงกอแก้ว บุณยจินดา ประธานกรรมการมูลนิธิบุณยจินดา เพื่อข้าราชการตำรวจและครอบครัว เป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลและประกาศเกียรติยศแก่ข้าราชการตำรวจและพลเมืองดี ผู้มีผลงานดีเด่นเป็นต้นแบบ มอบทุนสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวข้าราชการตำรวจ ผู้ที่เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ ทุนการศึกษาแก่บุตรธิดา ข้าราชการตำรวจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้ มูลนิธิบุณยจินดา มอบรางวัลเกียรติยศสดุดีวีรกรรม รางวัลข้าราชการตำรวจดีเด่นต้นแบบรางวัลพลเมืองดี มอบทุนสงเคราะห์แก่ข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ และมอบทุนการศึกษาแก่บุตรธิดา ข้าราชการตำรวจ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท โดยมอบเป็นรางวัลเกียรติยศสดุดีวีรกรรม หนึ่ง รางวัล ห้าหมื่น บาท ข้าราชการตำรวจดีเด่นต้นแบบ สาม กลุ่ม สัญญาบัตร ประทวนและดีเด่นในด้านต่างๆ ยี่สิบสอง รางวัล เป็นเงิน สี่แสน บาท พลเมืองดี สอง รางวัล เป็นเงิน สองหมื่น บาท มอบทุนสงเคราะห์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ทุน เป็นเงิน ห้าแสนห้าพัน บาท และมอบทุนการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุนเป็นเงิน หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาท